วันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันขึ้น สิบ ค่ำเดือน ห้า ปีมะเส็งค่ะ วันนี้นะคะจะโดดเด่นเรื่องของการเคลียร์งานเก่าๆ การตามงาน ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานขาย ดีลกับลูกค้าไว้ คุยกับลูกค้าไว้แล้วลูกค้ายังไม่ตอบตกลง วันนี้ลองโทรไปตามงานนั้นดูนะคะ ลองโทรหาลูกค้านั้นดู ผลตอบรับน่าจะเป็นในทางที่ดีขึ้นค่ะส่วนใครที่มีงานค้างค้างไม่ว่าจะเป็นงานโปรเจกต์หรืองานที่ยังทำไม่เสร็จ วันนี้เอากลับมาทำให้เสร็จนะคะ โอกาสงานผ่าน งานราบรื่นค่อนข้างสูงค่ะ ส่วนสีมงคลนะคะ วันนี้ให้ใช้เป็นสีม่วงกับสีดำค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภเงินทอง วันนี้เป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินได้นะคะ ส่วนสีที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือสีแดงค่ะ
เราควรเตรียมความพร้อมเพื่อการดำเนินชีวิตที่ราบรื่นและเกิดประโยชน์กับตัวเรามากที่สุดค่ะ อาจารย์จึงจัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ